สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ในช่อง คนค้นเลขทำเลขด้วยใจบายแอดกุ้งนะครับ ก็ใน คลิปนี้นะครับนะฮะ ผมก็จะมา ทำสูตร เด่นบนนะครับให้สมาชิกนะครับได้ อ่าดูกันสูตรนี้นะครับสูตรนี้ สมาชิกที่ติดตามผมอยู่นะครับน่าจะ ได้เห็นแล้วนะครับได้เห็นแล้วนั่นคือสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรโดดเดี่ยวบนนะครับสูตรโดดเดี่ยวบนนะฮะงวดที่แล้วนะครับ ให้แปดให้สองนะครับ นะฮะก็เข้าไปที่เลขสองนะครับ ผลออก สองหกหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็ตามต่อครับตามต่อสูตรนี้เป็นสูตรสิบบนนะครับสูตรสิบบนนะฮะแต่ อ่าสี่งวด ที่ผ่านมานะครับอย่างนี้ผมแจ้งไปในคลิปก่อนๆนะครับว่า สูตรนี้ไปเข้าหลักร้อยสี่งวดติดเลยครับ นะฮะ ตั้งแต่งวดที่ออกเนี่ยครับแปดหกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดสองห้านะฮะ สองหกหนึ่งนะครับ นะฮะ สูตรนี้อ่ะมาต่อกันมาดูกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ สูตรนี้ใน งวดนี้นะครับ ผมจะยกมาแค่ไม่กี่งวดนะครับลองสมาชิกลองทำ แล้วไปคำนวณดูนะครับลองไปคำนวณย้อนหลังดูก็ได้นะฮะ จะทำเป็นสูตรวิ่งก็ได้นะครับจะทำเป็นสูตรปักหลักก็ได้นะครับ เอาเป็นสูตรปักหลักมาได้สิบร้อยก็ได้ครับร้อยสิบสิบร้อยก็ได้นะฮะ นะครับ ก็ยังไม่เคยไปหลักหน่วยนะนะครับ ยังไม่เคยไปหลักหน่วยนะครับ อ่ะมาดูในงวดแรกที่ผมนำมาข้อมูลมานำเสนอนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับให้เจ็ดแปดหนึ่งสามห้านะครับสูตรที่สองให้สี่แปดเก้าสามนะครับ ชนกัน สองตัวนะครับชนกันที่ เลขแปดนะฮะ แล้วก็เลขสามนะครับ ชนกันสองเลขนะครับ ก็ เลขแปดมานะครับเลขแปดมานะครับ ออกแปดหกหนึ่งเข้าหลักร้อยนะครับเข้าหลักร้อยนะฮะ นะครับในงวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะครับสูตรที่สองให้ห้าเก้าศูนย์สี่นะฮะก็ชนกันที่ เลขห้านะครับ กับเลขเก้านะครับ นะฮะ ผลปรากฏว่าออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วสมาชิกสังเกตนะครับสองงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนี่แทบจะครบบนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ แปดกับหนึ่งครับคู่โต๊ดนะครับ งวดนี้นะครับที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เห็นไหมฮะครบบนเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ห้าหนึ่งเจ็ดเห็นไหมฮะ นะครับก้อนนี้เป็นข้อดีเป็น ตัวแถมไปนะครับตัวแถมไปนะครับ มาในงวดต่อมานะครับงวดต่อมา สูตรที่หนึ่งให้หนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะครับสูตรที่สองให้สามเจ็ดแปดสองนะครับก็มีชนกันคือเลขสองนะครับกับเลขเจ็ด นะครับ ครบบนอีกแล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ผลออกเจ็ดสองห้านะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นโต๊ดนะครับนี่ เห็นไหมครับมาครบบนเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ เข้าเจ็ด เข้าสอง นะฮะ ชนสองตัวมาสองตัวเลยนะครับแถมครบบนด้วยนะฮะ นะครับ สูตรนี้ดีจริงๆนะครับ อ่ะมาสูตร อ่ะมางวดต่อมานะครับมางวดต่อมานะครับโอ้ยสะท้อนแสง ปิดไว้ก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่ลุ้นเดี๋ยวไม่ลุ้นนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับให้สี่ห้าแปดศูนย์สองสูตรที่สองให้สามเจ็ดแปดสองนะครับ ชนอ่ะเปิดเลยดีกว่านะครับ ชนกันที่เลขแปดนะครับเลขสอง นะครับ เข้าเลข สองนะครับ นะฮะ สองไปหลักร้อยเลยครับสี่งวดที่ผ่านมานี่ไปหลักร้อยหมดเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ อ่างวดนี้ไม่ครบนะครับงวดนี้ไม่มานะครับมาตัวเดียวนะฮะ นะครับมาตัวเดียวนะฮะ มาตามต่อกันงวดที่จะถึงนี้วันที่ สิบหกสิงหาคมนะครับ สูตรก็คือ ร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก สิบล่าง นะครับ เดี๋ยวผม เปิดตำราดูสูตรแป๊บนึงผมจดถูกหรือเปล่า อ่ะถูกนะครับ อ่ะนี่ครับ สูตรที่สอง สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะฮะอันนี้สูตรที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์นะครับเพิ่ม หนึ่งแต้มเป็นหนึ่ง หนึ่งเพิ่ม สามแต้มเป็นสี่นะครับสี่ เพิ่ม สองแต้มเป็นหก หกเพิ่ม สองแต้ม เป็นแปดนะครับ นะฮะ สูตรที่สอง หกบวกหกเป็นสิบสองใช้เลขสองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสามนะฮะสามบวกหกเป็นเก้านะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้าใช้เลขห้านะครับ ห้า บวกสี่นะครับ เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์ นะครับศูนย์บวก สี่ได้สี่นะครับ นะฮะก็ จะไปหลักร้อยหรือไม่นะครับนะฮะมีชนสองตัวนะครับชน ที่เลขศูนย์นะฮะกับเลข สี่ นะครับ ชนเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับจะมาหลักร้อยหรือไม่นะครับ นะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบนะฮะสูตรหลักสิบแต่ว่าไปหลักร้อย สี่งวดติดแล้วนะครับ นะฮะ ไปหลักร้อยสี่งวดติดแล้วนะครับ ก็พิจารณาดูนะฮะพิจารณาดูนะครับว่า จะไปหลักร้อยหรืออยู่หลักสิบนะครับนะฮะ ก็ใช้ เลขนี้เป็น วิ่งได้นะครับวิ่งได้ ใช้เป็นวิ่งก็ได้นะครับนะฮะชุดนี้นะครับศูนย์กับสี่วิ่งบนศูนย์สี่ก็ได้นะฮะ จะวิ่งบนศูนย์สี่หรือไม่นะครับ นะฮะ อาจจะมาตัวเดียวหรือมาทั้งคู่ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ ส่วนนี้นะครับผมให้เน้นนะครับ ร้อยนะครับ กับสิบ นะครับ ส่วนนี้ผมให้เน้นร้อยกับสิบนะครับสี่กับศูนย์นะครับร้อยกับสิบนะฮะเนี่ย วิ่งร้อยสิบได้เลยนะครับตัวเนี้ยนะฮะ ถ้าใครอยากจะเอาไปวิ่งปักหลักนะครับวิ่งปักหลักเนาะซึ่งก็มีบางคนบางสมาชิกบางท่านนะครับเอาไปวิ่งนะฮะ วิ่งปักหลักมันก็จะได้น่าจะได้เยอะกว่าเนาะนะครับวิ่งปักหลักนะฮะวิ่งปักหลักเนี่ยร้อยสิบนะครับผมว่าอาจจะ รับโชคได้นะครับนะมาดูกันนะครับว่า ชนสองตัวศูนย์สี่จะมาตัวไหนนะครับจะมาตัวไหนนะฮะ หรือจะมาทั้งคู่เลย แต่ที่แน่ๆนะครับที่สูตรกันที่ชนเยอะๆตอนนี้นะครับคือเลขสี่นะครับของเรา นะฮะที่ท่านที่ติดตามดู นะฮะติดตามดูข้อมูลนะฮะก็จะเห็นว่า เลขสี่มาชนกันเยอะเลยนะครับ จะดับไหมฮะ เพราะผม เลขบนนะครับผมไม่ค่อยใช้เลขดับเท่าไหร่นะฮะผมไม่ค่อยใช้เลขดับตัดนะครับผมใช้ แต้มนะครับใช้แต้มซะส่วนใหญ่นะครับใช้แต้มกับ ล็อกนะครับใช้แต้มกับล็อกนะครับ นะฮะงวดที่แล้วก็รู้สึกว่าใครให้ดับหนึ่งนี่ไส้แตกนะฮะ ดับหนึ่งไส้แตกนะครับงวดที่แล้วนะฮะ ผมเลยไม่ค่อยมองเรื่องเลขดับเท่าไหร่นะฮะมองไม่ได้มองเรื่องเลขดับเท่าไหร่เพราะว่า เลขดับก็อัตราส่วนที่จะพลาดก็มีนะครับ นะฮะเอาเลขเด่นดีกว่าครับเอาเลขเด่นดีกว่านะฮะ ดับผมก็ใช้นะครับแต่ผม ไว้มองเป็นคร่าวๆอาจจะตัดความสำคัญลงนะครับในส่วนของเลขดับนะฮะ สำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสักห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับฝากไว้นะครับในงวดนี้ศูนย์สี่นะครับสมาชิกท่านไหนชอบนะฮะตามสูตรนี้อยู่นะครับ ตามสูตรนี้อยู่สมาชิกนำไปเลยครับรับไปเลยมารับไปเลยนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปประกบคู่นะครับก็ได้นะฮะใครมีหลักร้อยใครมีหลักสิบก็นำมาลองประกบคู่กันนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะมีสูตรข้อมูลดีๆอะไรมาลงให้สมาชิกนะครับ ก็ ฝาก กดติดตามนะฮะกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ ช่องคนค้นเลขนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่นะครับยังไม่เต็มปีนะฮะยังไม่เต็มปีนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับผมจะรีบพยายามรีบลงสูตรที่มันสำคัญสำคัญแบบนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ให้สมาชิกได้รับทราบแล้วก็เดี๋ยวผมจะจับเลขกันนะครับในส่วนของ เลขที่ผมจับไปแล้วนั้นนะครับจับไปแล้วนั้นก็เดี๋ยวผมจะตรวจทานดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามัน เนี่ยฮะที่ผมจับไปเมื่อวานนี้ครับเมื่อคลิปก่อนก่อนที่แล้วนะฮะเนี่ย ผมจะลองดูครับว่าลองจับอีกหลายๆหลายๆชุดนะครับหลายๆสูตรว่าจะมีเลขชนไหมหรือว่าจะใช้สูตรไหนนะครับ อ่ะนะครับ จับใหม่นะครับจับอีกทีหนึ่งจับหลายๆรอบครับ จะได้เลขเอ่อออกมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะคัดเลขไว้ให้สมาชิกได้ดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ